ครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมเพชรปัญญานะครับ วันนี้เรามาเสนอที่ดินนะครับ โฉนดคุดแดงนะครับนส4จนะครับ ตำบลธรรมเสนนะครับอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับผมที่ดินของเราตรงนี้นะครับ มีทั้งหมด 31 ไร่นะครับ ติดถนนหลักเส้น 4036 นะครับ สาย เขาบินเขาประทับช้างนะครับ วัดระฆังทองนะครับ เส้นทางนี้เป็นถนนหลัก ครับรถไปมาสัญจรเยอะอยู่นะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ ด้านหน้านะครับฟาร์มฟาง 280 เมตรเลยนะครับ ที่ดินของเราตรงนี้หน้าฟางสวยมากครับ ลึกเข้าไปด้าน ท้ายก็อยู่ประมาณสัก 190 เมตรนะครับ เนื้อที่ 31 ไร่ติดทางสาธารณะ 3 ด้านเลยนะครับผม ที่ดินตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้นะครับ อยู่ใกล้กับ โครงการเขาชะงุ้มนะครับ ประมาณ 3 กิโลได้นะครับ วัดเขาเขียวเขาเสด็จนะครับ ที่เห็นรูปพระพุทธรูปสีทองตรงนั้นนะครับผม คือวัดเขาเขียวเขาเสด็จ พื้นที่ตรงข้ามก็มี เพื่อนบ้านนะครับ เป็นชาวกรุงเทพนะครับ ที่มาซื้อปลูก ไม้ป่าตรงข้ามนี้เลยนะครับ ที่ดินตรงนี้ เดี๋ยวเราชี้แนวขอบเขตให้ดูนะครับผม ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินของเราตรงนี้หันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ ด้านหน้าฟาร์มฟางมากเลยนะครับ กับที่ดินตรงนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเราชี้แนวขอบเขตนะครับ เหมาะที่จะทำ โกดังสินค้านะครับ สวนป่าอะไรต่างๆนะครับ ที่ดินของเราตรงนี้คือทางสาธารณประโยชน์นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะชี้แนวขอบเขต เริ่มตั้งแต่ตรงด้านนี้เลยนะครับ ผมนี่ครับ เริ่มตั้งแต่ตรงด้านนี้นะครับ ลึกเข้าไป 190 เมตรนะครับ วิวทิวทัศน์บรรยากาศ เห็นวิวภูเขาสวยๆเลยนะครับ ภูเขาที่เราเห็นตรงด้านนี้ก็คือภูเขาปากกว้างนะครับนี่ครับ เส้นทางที่รถวิ่งไปนี่ก็จะไปออกยังวัดระฆังทองหนองกวางนะครับ กาญจนบุรีได้ด้วยนะครับ ด้านหน้าฟาร์มฟาง 280 เมตรนะครับ ไหลถนนก็ ไปสุดประมาณนี้เลยนะครับไหลถนนของเราตรงนี้คือทางสาธารณประโยชน์นะครับ เนื้อที่ 31 ไร่ตรงนี้เหมาะที่จะทำเป็นโกดังสินค้า อะไรต่างๆก็ดีนะครับนี่ครับ ความกว้างของด้านหน้าติดถนนลาดยางก็280 เมตรเลยนะครับผม ที่ดินตรงนี้ก็ห่างจาก ตัวเมืองราชบุรีก็อยู่ประมาณสัก22 กิโลนะครับ ห่างจาก ตลาดสดจอมบึงประมาณ15 กิโลนะครับผม ห่างจากกรุงเทพประมาณ100 กิโลได้นะครับ พื้นที่ดินของเราก็ต่ำกว่าถนนประมาณสัก1 เมตรได้นะครับ แนวขอบเขตของเราก็ ไปหลังต้นไม้ใหญ่ตรงนี้อีกนะครับผมนี่ครับพื้นที่ของเรา ที่ดินตรงนี้คือไฟฟ้าต้องต่อขยายมาอีกประมาณสัก100 เมตรได้นะครับต่อทางด้านนี้นะครับ ประมาณ100 เมตร ไฟฟ้าน้ำประปาต้องต่อมาเพิ่มนะครับ ซื้อเก็บไว้ในอนาคตก็ดีนะครับราคาไม่แพงนะครับติดถนนหลัก 4036 ตรงนี้เราเสนอขายราคาอยู่ที่ 350,000 บาทนะครับเนื้อที่31 ไร่ตรงนี้นะครับ ที่ดินของเราตรงนี้ก็จะ มีโดนแนวขอบเขตตรงโค้ง ตรงนั้นหน่อยนึงนะครับ เป็นแนวโค้งถนนนะครับ ด้านที่เราเห็นคือด้านนี้ก็คือทิศตะวันตกนะครับ ด้านท้ายก็ เป็นทิศใต้นะครับเรามายืนอยู่ตรงด้านนี้เราจะเห็นภูเขาไกลๆตรงด้านนู้นก็คือ ภูเขาไปทางจอมบึงนะครับผมนะครับเราพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สูง พอสมควรเลยนะครับ เหมาะที่จะซื้อเก็บไว้ในอนาคตนะครับเผื่ออาจจะมีการขยายไหลทางทำเป็นเส้นทาง หลักแล้ว มุ่งหน้าไปยังกาญจนบุรีนะครับก็ ทำเป็นโกดังสินค้าอะไรต่างๆก็ดีนะครับ ที่ดินตรงนี้ราชบุรีของเรานะครับผม ท่านใดสนใจนะครับก็โทรมาได้เลยนะครับที่088นะครับ452 1768นะครับกับผมเพชรปัญญานะครับ ที่ดินสุดแนวขอบเขตก็เลยไปอีก เลยตรงโค้งไปอีกประมาณสัก ที่เห็นต้นไม้ใหญ่ๆตรงนั้นคือสุดแนวเขตของเรานะครับผมต้นไม้สูงๆตรงด้านนั้นนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามกันได้เลยนะครับที่088เลยนะครับ4521768นะครับ กับผมเพชรปัญญานะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เสนอที่ดินตรงนี้ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้นะครับผมสวัสดีครับ